สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาแถลงข่าวตามปกตินะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นข้อสั่งการของหรือคำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องการคลายมาตรการเข้าประเทศ นายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ช่วยดูแลนักท่องเที่ยว เดินทางมาประเทศไทยเพิ่มขึ้นหลังจากมีการคลายมาตรการเข้าประเทศทั้งนี้ไทยยังรับโหวตเป็นอันดับ 8 ของโลก จากผลสำรวจ รายงานสถานะการประกันภัยการเดินทางโดยนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน ให้คะแนนด้วยความด้านความปลอดภัยในการเดินทางมากที่สุดเป็นอันดับ 1 ในภูมิภาคอาเซียน และอันดับ 3 ของเอเชียรองจากประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับ พร้อมทั้งมอบหมายให้กับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้พิจารณาแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวหลายด้านเช่นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และกิจกรรมการท่องเที่ยวอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ประเด็นที่2นะครับในเรื่องของเงินกู้จากรัฐบาลญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรีขอให้มีการนำเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข่าวของเงินกู้ให้ถูกต้องด้วยนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงในที่ประชุมว่าเงินกู้รัฐบาลญี่ปุ่นสำหรับช่วยเหลือวิกฤตโควิด -19 นะครับไม่ใช่การกู้ใหม่ แต่เป็นเงินกู้ที่อยู่ในกรอบพรก.เงินกู้ 500,000 ล้าน อยู่แล้วนะครับโดยรัฐบาลญี่ปุ่นให้กู้ 50,000 ล้านเยน ซึ่งที่ต้องกู้จากภายนอกเพราะว่าสภาพคล่องภายในประเทศลดลง ในกรณีรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้เสนอให้ มีเงื่อนไขในการกู้ที่ดีมาก ซึ่งนายกรัฐมนตรีย้ำว่าการใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามที่ได้รับการจัดสรรแล้วนะครับ เรื่องต่อไปนะครับในเรื่องของ นโยบายขจัดความยากจนนะครับนายกรัฐมนตรีติดตามการดำเนินงานขจัดความยากจนโดยให้เร่งทำทันทีและต้องทำต่อเนื่อง ใน5ด้านนะครับได้แก่สุขภาพความเป็นอยู่การศึกษารายได้และการเข้าถึงบริการของภาครัฐ แล้วก็จะมีการช่วยเหลือแบบพุ่งเป้านะครับเพราะปัญหาประชาชนรอไม่ได้ไม่เพียงประชาชนจะทุกข์แต่ปัญหาจะพอกพูนขึ้นด้วยโดยวันนี้กระทรวงมหาดไทยนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้รายงานแผนดำเนินงานโดยตั้งเป้าไว้ว่า จะดูแลพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ 619,111 ครัวเรือนทั่วประเทศนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ศูนย์อำนวยการปฏิบัติ การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปดูมติครม.ที่สำคัญสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบผ่อนปลนมาตรการนำเข้า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในโควต้าตามพันธกรณี ตามความตกลงการเกษตรภายใต้องค์กรการค้าโลก WTO นะครับโดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ผ่อนปลนมาตรการภาษีนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นไปตามมติ คณะกรรมการนโยบายอาหารนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยให้องค์การคลังสินค้าเป็นผู้นำเข้าเพียงผู้เดียวในอัตราภาษี20%ปริมาณไม่เกิน 54,700 ตันนะครับเป็นให้องค์การคลังสินค้า และผู้นำเข้าทั่วไปเป็นผู้นำเข้าได้นะครับระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2565 ในอัตราภาษี0%ปริมาณไม่เกิน 600,000 ตันหรือ50%ของความต้องการ ใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และวัสดุทดแทนนะครับ สำหรับมาตรการนี้ก็เป็นการช่วยบรรเทาปัญหาต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์ในช่วงที่ผลผลิตข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ในประเทศไม่เพียงพอนะครับเพื่อลดภาระต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์ อันจะเป็นการช่วยผ่อนคลายสถานการณ์ต้นทุนในภาคปศุสัตว์และส่งผลให้ประชาชนไม่ต้องรับภาระราคาสินค้าปศุสัตว์ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยนายกรัฐมนตรียังกำชับให้ติดตามเฝ้าระวัง การดำเนินการตามมาตรการภาษีนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และมาตรการอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ภายในประเทศนะครับพร้อมทั้งให้กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งทำความเข้าใจทำข้อตกลงขอความร่วมมือผู้ประกอบการที่รับสิทธิประโยชน์นะครับ จากมาตรการนี้ ตรึงราคาสินค้า ปศุสัตว์ที่จำหน่ายแก่ผู้บริโภคนะครับเพื่อเป็นการบรรเทา ค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับคณะรัฐมนตรีรับทราบ มาตรการรับมือฤดูฝนนะครับปี 2565 และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนปี 2565 และการเก็บกักน้ำเพื่อฤดูแล้ง2ปี 2565 ถึง 66 นะครับ โดยแผนปฏิบัติการประกอบไปด้วย 13 มาตรการนะครับเช่นประเมินพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและการขาดแคลนน้ำการบริหารจัดการพื้นที่ลุ่มต่ำเพื่อรองรับน้ำหลากนะครับการซ่อมแซมปรับปรุงระบบระบายน้ำการแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับการวางแผนขุดลอกคูคลองและกำจัดผักตบชวานะครับการจัดเตรียมตั้งศูนย์ ก่อนเกิดภัยนะครับซึ่ง ทั้งหมดนี้ทั้ง 13 มาตรการนะครับก็เป็นไปตามที่ กระทรวงเสนอนะครับ ผมขอต่อไปเลยนะฮะ เป็นคำถามของสื่อมวลชนนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมมีภารกิจ นิดหนึ่งนะฮะก็ขอต่อเลยนะครับคำถามที่สอบถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมีหลายคำถามนะครับ คำถามแรกนะครับ วันนี้กรมธนารักษ์มีการเซ็นสัญญาสัมปทาน30 ปีกับบริษัทเอกชนรายหนึ่งนะครับโครงการท่อน้ำ EEC มูลค่า 2.5 หมื่นล้านบาทนะครับซึ่ง มีการยื่นร้องเรียนว่าการประมูลโครงการไม่โปร่งใส ไม่ผ่านการระบบ e-bidding นะครับ และอยู่ระหว่างรอคำพิพากษาของศาลปกครองนายกรัฐมนตรีทราบเรื่องนี้หรือไม่และมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับ ท่านนายกชี้แจงว่าทราบได้สั่งการให้กระทรวงการคลังมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโดยเร็วในทุกขั้นตอน คำถามต่อไปนะครับ เนื่องจากเรื่องดังกล่าวเกิดความเสียหายแก่รัฐ และฝ่ายค้านเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ เรื่องนี้ด้วย ท่านนายกตอบว่าทราบดีอยู่แล้วหาข้อเท็จจริงใครได้ใครเสียด้วยความเป็นธรรม ต่อไปนะครับกรณีกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังขอเลื่อนการลงนามในสัญญาโครงการ และดำเนินการกิจการระบบท่อน้ำ สายหลักในภาคตะวันออกกับบริษัทวงสยามก่อสร้างจำกัดออกไปก่อน ยังไม่ได้กำหนดวันเวลา ท่านนายกตอบว่ารอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ คำถามต่อไปนะครับอันนี้ก็ซ้ำนะฮะก็คือว่าญี่ปุ่นเสนอเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ500,000 ล้านเยนนายกจะกู้หรือไม่นะครับ ท่านนายกตอบว่าอยู่ในยอดวงเงินกู้ตามพรก500,000 ล้านทราบอยู่แล้ว และหากเป็นการกู้ที่เป็นการกู้เพื่อใช้ใน ตามความเป็นจริงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องโควิด -19 คำถามต่อไปนะครับล่าสุด นายไตรรงค์สุวรรณคีรีออกมาแฉว่ามีกระบวนการจ่ายค่าหัวสส 5-30 ล้านบาทเพื่อโหวตล้มนายก นายกมองว่าจะทำได้จริงหรือไม่นะครับ ท่านนายกชี้แจงว่าให้ช่วยกันติดตามว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เป็นสิ่งที่ทุกพรรคการเมืองต้องไม่ดำเนินการในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คำถามสุดท้ายนะครับนายกพอใจภาพรวมการเปิดประเทศ เต็มรูปแบบเมื่อวันที่1 พฤษภาคมที่ผ่านมาหรือไม่ รวมถึงการเก็บค่าธรรมเนียมเหยียบแผ่นดินของนักท่องเที่ยว300 บาทนั้นนะครับ นายกชี้แจงว่า พอใจในระดับหนึ่งเนื่องจากได้รับรายงานว่า มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและก็เดินทางมาเพิ่มขึ้น เที่ยวบินก็มีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในส่วนของกรณีค่าธรรมเนียมเหยียบแผ่นดินของนักท่องเที่ยวนั้นนะครับท่านตอบว่า ยังไม่ได้ดำเนินการและยังไม่ได้เก็บนะครับ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้ครม.ค่ะได้เห็นชอบร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ซึ่งจะนำมาใช้นะคะในปี 2566 ถึง 2570 ค่ะ แล้วก็พร้อมกับมอบหมายให้สสช.นะคะนำเสนอร่างแผนพัฒนาฉบับที่ 13 นี้ต่อรัฐสภาเพื่อทราบก่อนกราบเรียนนายกรัฐมนตรีเพื่อนำทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการให้ใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติต่อไปค่ะสำหรับแผนพัฒนาฉบับที่ 13 นี้นะคะจะเป็นแผนระดับชาติระดับที่ 2 รองลงมาจากแผนยุทธศาสตร์ชาติเป็นแผนที่จะแปลงยุทธศาสตร์ชาติให้นำไปสู่ทิศทางและการปฏิบัติได้จริงนะคะซึ่งจะมุ่งเน้นในระยะ 5 ปีก็คือปี 66 ถึงปี 70 มีหมุดหมายการพัฒนา 13 หมุดหมายใน 4 มิตินะคะก็จะประกอบไปด้วยมิติภาคการผลิตและการบริการมิติโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจมิติความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและมิติปัจจัยผลักดันการพลิกโฉมประเทศนะคะสำหรับเป้าหมายและตัวชี้วัดนะคะก็จะมีอยู่ 5 ประการได้แก่ 1. การปรับโครงสร้างการผลิตสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรมตัวชี้วัดที่สำคัญก็คือรายได้ประชาชาติต่อหัวนะคะก็เท่ากับ 9,300 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 300,000 บาท 2. การพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่นะคะก็จะมีตัวชี้วัดเป็นดัชนีความก้าวหน้าของคนอยู่ในระดับสูง 3. การมุ่งมั่นสังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรมตัวชี้วัดก็คือความแตกต่างของความเป็นอยู่หรือรายจ่ายระหว่างกลุ่มประชากรที่มีฐานะทางเศรษฐกิจสูงสุด10%และต่ำสุด40%นะคะ 4. เป็นการเปลี่ยนผ่านการผลิตและบริโภคไปสู่ความยั่งยืนสำหรับตัวชี้วัดก็คือปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็คือต้องลดลงไม่น้อยกว่า20%เมื่อเทียบเคียงกับปริมาณที่ผ่านมานะคะแล้วก็ 5 ค่ะเป็นการเสริมสร้างความสามารถของประเทศในการรับมือความเสี่ยงและการเปลี่ยนแปลงภายใต้บริบทโลกใหม่ก็จะมีตัวชี้วัดก็คือเป็นดัชนีรวมสะท้อนความสามารถในการรับมือการเปลี่ยนแปลงซึ่งมีค่าไม่ต่ำกว่า100ค่ะ สำหรับเรื่องถัดไปค่ะวันนี้ครม.นะคะเห็นชอบพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนในท้องที่แขวงอนุสาวรีย์แขวงท่าแร้งเขตบางเขนและแขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งจะเป็นการสร้างและขยายทางหลวงท้องถิ่นสายเชื่อมระหว่างถนนรามอินทรากับถนนเทพารักษ์มีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณสามแยกลาดปลาเค้าถนนรามอินทรามุ่งหน้าทิศตะวันออกเฉียงเหนือขนานระหว่างซอยรามอินทรา17และซอยรามอินทรา19ค่ะไปบรรจบกับถนนเทพารักษ์ขนาดกว้าง30เมตรยาวประมาณ 2,200 เมตรจะก่อสร้างเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ6ช่องจราจรไปกลับเพื่อบรรเทาความหนาแน่นของการจราจรในเขตพื้นที่บางเขตและก็เขตสายไหมค่ะ เรื่องถัดไปค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะได้อนุมัติการจัดทำและเห็นชอบร่างบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลลาวว่าด้วยโครงการสร้างสวนรุกขชาติไทยลาวซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการสำคัญที่ดำเนินงานตามความร่วมมือไทยลาวตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 ถึง 2564 นะคะโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อแสดงถึงมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่เรามีที่ดีต่อกันนะคะรวมถึงเป็นแหล่งรวบรวมอนุรักษ์พันธุ์ไม้ที่หายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจทางธรรมชาติของลาวนะคะโดยสวนรุกขชาติไทยลาวนี้นะคะจะก่อสร้างในเขตโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์นาซอนบ้านนาซอนเมืองปากงึมนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะซึ่งทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืชพันธุ์ได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 62 ไว้นะคะตั้ง 10.95 ล้านบาทแต่ว่าไม่สามารถดำเนินการตามกรอบงบประมาณให้แล้วเสร็จทันเวลาวันนี้ก็เลยเอาเข้ามาใหม่เพื่อขยายเวลาในการเห็นชอบร่างบันทึกความตกลงฉบับนี้นะคะโดยมีการขยายเวลาให้ไปสิ้นสุดถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 แล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะคะก็ได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 65 เพื่อดำเนินโครงการก่อสร้างเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายของกวางนะคะจะเป็นเรื่องแต่งตั้งค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติเห็นชอบและอนุมัติเรื่องแต่งตั้งดังนี้ค่ะในส่วนของกระทรวงการคลังนะคะนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสค่ะดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมสรรพสามิตค่ะ โอนนายละวลนแสงสนิทนะคะดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพากรค่ะ มีการแต่งตั้งกรรมการอื่นในคณะกรรมการของธนาคารออมสิน4คนนะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์อนามัยดำเนตรนายวิษณุตันทวิรุณนายรังสรรค์ธรรมนีวงศ์นายทวีสินวิษณุโยธินค่ะ การแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายการผังเมืองแห่งชาตินะคะก็คือนายรุจิโรจน์อานามบุตรค่ะ ก็มีการแต่งตั้งนายประเสริฐศิรินภาพรและนายสุริยนต์พัชรคุการนะคะดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เนื่องจากว่าผมกับท่านรองกวางมีภารกิจประชุมต่อนะครับขออนุญาตมอบเวทีให้กับทางท่านรอง การ ได้แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยังมีมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการดูแลพี่น้องเกษตรกรอยู่นะคะ เรื่องแรกค่ะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการประกันภัยให้กับพืชเกษตร 2 ชนิดก็คือข้าวนาปีและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต 2565 ทั้ง 2 โครงการนี้จะใช้วงเงินรวม 2,149 ล้านบาทนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการประกันภัยพืชเกษตรนี้ก็เพื่อเป็นการให้ความคุ้มครองแก่พี่น้องเกษตรกรในยามที่เกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือว่าภัยศัตรูพืชก็จะได้รับเงินคุ้มครองอยู่ก้อนหนึ่งนะคะเป็นการต่อยอดจากความช่วยเหลือของภาครัฐที่ทุกครั้งที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นรัฐบาลก็จะให้เงินเยียวยาในส่วนของโครงการประกันภัยพืชเกษตรนี้ก็จะเป็นการต่อยอดให้เงินคุ้มครองช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มเติมค่ะ ในรายละเอียดนะคะโครงการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต 2565 นั้นใช้งบประมาณ 1,925 ล้านบาทค่ะ ก็จะแบ่งเป็น 2 แบบด้วยกันนะคะแบบที่ 1 หรือที่เรียกว่า Tier 1 กับแบบที่ 2 Tier 2 ในแบบ Tier 1 นั้นรัฐบาลอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัยให้นะคะร้อยละ 60 ของเบี้ยประกันและธนาคารเพื่อการเกษตรจะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันให้อีกร้อยละ 40 ค่ะ ในส่วนแบบ Tier 1 เนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มอีกค่ะกลุ่มที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส.มีพื้นที่เป้าหมายให้เกษตรกรมาซื้อประกันดูแลได้รับการคุ้มครองจากโครงการประกันภัยนี้ 28 ล้านไร่ค่าเบี้ยประกันภัย 99 บาทต่อไร่ค่ะรัฐบาลจะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันให้ 59 บาท 40 สตางค์ต่อไร่และธกส.อุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัยให้อีก 39 บาท 60 สตางค์ต่อไร่ ในอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นลูกค้าเกษตรกร ทั่วไปค่ะที่เป็นภาคสมัครใจอันนี้เป้าหมายอยู่ที่ 500,000 ไร่ค่ะ ค่าเบี้ยประกันนะคะก็จะแบ่งเป็นระดับความเสี่ยงต่างๆเช่นถ้าเป็นพื้นที่ความเสี่ยงต่ำก็จะค่าเบี้ยประกันอยู่ที่ 99 บาทต่อไร่พื้นที่ความเสี่ยงปานกลาง 199 บาทต่อไร่และพื้นที่ความเสี่ยงสูง 218 บาทต่อไร่ในกลุ่มนี้ค่ะรัฐบาลจะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัยให้ 59 บาท 40 สตางค์ต่อไร่เท่ากันทุกพื้นที่ของความเสี่ยงนะคะ มาอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ Tier 2ก็คือแบบสมัครใจที่เกษตรกร เป็นผู้ชำระเองนะคะก็จะแบ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงต่ำ 27 บาทต่อไร่พื้นที่เสี่ยงปานกลาง 60 บาทต่อไร่และพื้นที่เสี่ยงสูง 110 บาทต่อไร่ วงเงินที่จะได้รับความคุ้มครองนะคะก็ต้อง เรียนย้ำว่าจะเป็นการ คุ้มครองครอบคลุมภัยศัตรูพืชและโรคระบาดรวมถึงภัยธรรมชาตินะคะ7ภัยพิบัติด้วยกันคือน้ำท่วมหรือว่าฝนตกหนักภัยแล้งฝนแล้งฝนทิ้งช่วงลมพายุหรือว่าพายุไต้ฝุ่นอากาศหนาวหรือว่า ในสภาพที่มีน้ำค้างแข็งลูกเห็บ ไฟไหม้ช้างป่ามาทำลายพืชผลการเกษตรโครงการประกันภัยนี้ก็ครอบคลุมนะคะ ถ้าเป็นลักษณะ Tier 1จะได้รับเงินคุ้มครองภัยธรรมชาติจำนวน 1,190 บาทต่อไร่และภัยศัตรูหรือภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาดจำนวน 595 บาทต่อไร่ค่ะ ส่วน Tier 2ที่เกษตรกรซื้อแบบสมัครใจเพิ่มเติมนะคะก็จะให้วงเงินคุ้มครองจากภัยธรรมชาติ240 บาทต่อไร่และภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาดจำนวน120 บาทต่อไร่ค่ะ ในส่วนของโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับปีการผลิต 2565 นี้ก็ใช้งบประมาณ 224 ล้านบาทค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะรัฐบาลจะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันให้ในแบบที่ 1 หรือว่า Tier 1เนี่ย60%แล้วก็ธนาคาร เพื่อการเกษตรก็จะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันให้ในส่วนที่เหลือก็คือ 40% ค่ะ กลุ่มลูกค้าสินเชื่อนะคะพื้นที่เป้าหมาย2ลูกค้าสินเชื่อธกส.ค่ะกลุ่มเป้าหมาย2ล้านไร่ค่าเบี้ยประกันภัย160 บาทต่อไร่ รัฐบาลจะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันให้96 บาทต่อไร่แล้วก็ธกส.จะอุดหนุนให้อีก64 บาทต่อไร่นะคะส่วนกลุ่มลูกค้าเกษตรทั่วไปพื้นที่เป้าหมาย 60,000 ไร่ค่าเบี้ยประกันก็จะแยกเป็นตามระดับความเสี่ยงค่ะถ้าเป็นพื้นที่ความเสี่ยงต่ำ ก็จะคิด150 บาทต่อไร่พื้นที่ความเสี่ยงปานกลาง350 บาทต่อไร่พื้นที่ความเสี่ยงสูง550 บาทต่อไร่โดยรัฐบาลนะคะจะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันให้90 บาทต่อไร่ในทุกๆพื้นที่ความเสี่ยงค่ะ ส่วนในรูปแบบ Tier 2หรือแบบสมัครใจนั้นที่เกษตรกรซื้อเพิ่มเติมก็จะแบ่งเป็นตามระดับความเสี่ยงนะคะถ้าความเสี่ยงต่ำก็90 บาทต่อไร่พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง100 บาทต่อไร่พื้นที่เสี่ยงภัยสูง110 บาทต่อไร่รวมพื้นที่เป้าหมายไม่เกิน 60,000 ไร่นะคะ วงเงินคุ้มครองภัยพิบัติก็เช่นเดียวกับโครงการประกัน พืชประกันภัยนาข้าวนาปีนะคะถ้าเป็น Tier 1คุ้มครองภัยธรรมชาติจำนวน 1,500 บาทต่อไร่แล้วก็ภัยศัตรูพืช750 บาทต่อไร่ค่ะส่วน Tier 2ก็จะเป็นคุ้มครองภัยธรรมชาติจำนวน240 บาทต่อไร่และ ภัยศัตรูพืชและโรคระบาดจำนวน120 บาทต่อไร่นะคะรัฐบาลก็ขอเชิญชวนให้เกษตรกรเนี่ยมาร่วมโครงการประกันภัยตรงนี้เพราะว่าจะเป็นการคุ้มครองต่อความเสี่ยงภัยธรรมชาติในรูปแบบต่างๆค่ะถ้าสนใจก็สามารถซื้อกรมธรรม์ได้ที่ธกส.ทุกสาขาค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะยังเกี่ยวกับเกษตรกรนะคะเป็นแผนบริหารจัดการประมงทะเลปี 2563 ถึง 2565 วงเงินรวม 2,970 ล้านบาทที่ครม.ได้เห็นชอบแผนในวันนี้ค่ะ ซึ่งแผนการบริหารจัดการประมงทะเลของไทย เป็นที่อนุมัติในครั้งนี้ก็เป็นการต่อยอดนะคะการดำเนินงานต่อเนื่องจากแผนเดิมที่ครอบคลุมช่วงระยะเวลา ปี 2558 ถึง 2562 ค่ะ สำหรับแผน ที่ครม.อนุมัติในครั้งนี้นะคะมีเป้าประสงค์ 5 ด้านด้วยกันค่ะ 1. ทรัพยากรประมงฟื้นคืนสู่ระดับที่เหมาะสมและขยายการทำประมงอย่างยั่งยืนมาตรการที่เกี่ยวข้องเช่นการสร้างแหล่งอาศัยสัตว์ทะเลอย่างต่อเนื่องการดำเนินโครงการธนาคารสัตว์น้ำ เป้าประสงค์ที่ 2 คือการประมงที่ปลอดจากการทำการประมง IUU นี่ก็คือการทำประมงที่ผิดกฎหมายนะคะขาดการรายงานและการไร้ควบคุมค่ะ โดยมาตรการที่เกี่ยวข้องก็เช่นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบการติดตามการตรวจสอบย้อนกลับการทำประมงนะคะ จะมีการร่วมมือกับหน่วยงานระหว่างประเทศเช่นศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้องค์การบริหารจัดการประมงในระดับภูมิภาค แผนในเป้าประสงค์ที่ 3 ค่ะคือแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำและสิ่งแวดล้อมมีความสมบูรณ์มาตรการที่เกี่ยวข้องนะคะเช่นป่าชายเลนแหล่งหญ้าทะเลและแนวปะการังได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่ นำขยะทะเลคืนฝั่งและจัดตั้งธนาคาร ขยะทะเลค่ะ เป้าประสงค์ที่ 4 การปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวประมงพื้นบ้านและชุมชนประมงชายฝั่ง เป้าประสงค์สุดท้ายนะคะของแผนการบริหารจัดการประมงก็คือศักยภาพในการบริหารจัดการประมงอย่างมีประสิทธิภาพมาตรการที่เกี่ยวข้องเช่นการพัฒนาระบบการจัดการข้อมูลประมงที่เชื่อมโยงแหล่งข้อมูลต่างๆเพื่อใช้ในการประเมินกลุ่มประชากรสัตว์น้ำรวมไปถึงการฝึกอบรมและสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการบริหารจัดการประมงค่ะก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไม่ทราบว่ามีข้อคำถามไหมคะ งั้นก็ขอบคุณค่ะ